โซดาไฟแบบถุงละ 25 กิโลกรัม โซดาไฟแบบถุงละ 25 กิโลกรัม สำหรับใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือใช้งานปริมาณมาก โซดาไฟขนาดกระสอบละ 25 กิโลกรัม มีของประเทศต่างๆ ดังนี้ 1. โซดาไฟจีนกระสอบละ 25 กิโลกรัม 2. โซดาไฟไทยอาซาฮีกระสอบละ 25 กิโลกรัม 3. โซดาไฟไต้หวันกระสอบละ 25 กิโลกรัม โซดาไฟขนาดบรรจุในถุงกระสอบ กระสอบละ 25 กิโลกรัม มีข้อดีดังนี้ 1. จัดเก็บง่ายและมีขนาดที่เหมาะสม 2. ขนส่งง่าย ยกได้เพราะน้ำหนักไม่หนักมาก 3. เหมาะสำหรับนำไปใช้งานในโรงงาน หรืองานที่ต้องใช้โซดาไฟปริมาณมาก สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับโซดาไฟ แอดไลน์นี้ค่ะ